สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้วันที่ 9 เมษายน 2568 แม่เพ็ญกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่อง เพื่อที่จะพา FC มาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาของทุกๆสำนักที่ยังบ่ได้ลงคลิปให้เด้อจ้ะ ให้เบิ่งคลิปนี้ให้จบนะคะ จะมีครบจบทุกสำนักเด้อจ้ะเนาะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่เด้อเนาะ ส่วนแนวทางของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่คิดค้นสูตรมาเพื่อให้ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนั้นเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อจ้า FC เนาะ ทุกๆอย่างอยู่ที่กำลังใจนะคะ FC ผู้ให้ก็เป็นกำลังใจให้ผู้รับเนาะ ผู้รับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ให้ด้วยเด้อนะคะ FC จ้า อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานลาวพัฒนางวดวันที่ 7 ที่ผ่านมาของแต่ละสำนักกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันต่อเด้อค่ะเนาะ แล้วก็เอาเทียบใส่กันเบิ่งนะ ระหว่างงวดเก่ากับงวดใหม่เด้อจ้า อ่ะ มาค่ะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ 7 ที่ผ่านมาเลข 6 ตัวออก 528 159 5 ตัว 28 159 4 ตัว 8159 3 ตัวบน 159 2 ตัวบน 59 และ 2 ตัวล่างก็คือ 81 นั่นเองนะคะ ค่ะ มาเบิ่งของหมอดูเลขเด็ดนะคะ งวดที่แล้ว ฟันธง 4 ตัวเดียว 4 บ่มานะคะ FC 4 ไม่มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ แต่ว่าเสียดายงวดก่อนนะคะ งวดก่อนพ่อหมอดูเลขเด็ดให้มา 1 ตัวเดียว จับคู่ 1881 เนาะ งวดวันที่เท่าไหร่นะ ของนั่นนะ วันศุกร์นะเนาะ มาออกงวดนี้นะคะ 8118 เม็ดเดียวเนาะ โอ้ เสียดายค่ะ งวดนี้สิบ่ตามหลังอีกบ่ 4334 เนี่ยนะคะเนาะ งวดที่แล้ว 1881 ตัวเดียว งวดก่อนเนาะ งวดที่แล้วมาให้ 4334 สิบ่นำก้นงวดนี้มื้อนี้บ่เนาะ อ่ะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งรูด 0 กับ 1 1 มาล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ของหลวงตา 3 เม็ดเดียวบ่มาค่ะ หลุดค่ะ ตาปากน้ำโพ 9 กับ 2 มาที่ 9 เนาะ จับคู่ให้บ่เข้านะคะ พ่อช่างคม 6 กับ 7 ก็บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์บนวิ่ง 3 บอมา ล่างวิ่ง 2 บอมานะคะ คุณไปอยู่ 2 ข้างหน้าเนาะ สุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 4 รอง 9 มาตัวรอง 9 นะคะ ชุดวินมาด้วยกันอยู่ก็คือ 9559 บนนั่นเองนะคะ จับคู่บ่เข้า แม่ลิ้วพารวยนี่ค่ะ วิ่งรูด 7 กับ 8 มาที่ 8 ล่างนะคะนี่ เพิ่นจับคู่ให้ 185 นะคะ ก็ถ้าเอาไปตัดเล่นก็จะได้อยู่เนาะ ส่วนชุด 2 ตัวเพิ่นบ่จับคู่ให้ 8118 นะคะ มีแค่ 80 เนาะ อาจารย์ไสว 81 เข้าตรงๆ นะคะ ล่างนี่ค่ะ คู่แรกเลยเนาะ 81 เข้าตรงๆ ค่ะ แอดมารวย 9 กับ 0 เด่นที่ 9 9 มาบน แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ลุงโชคดี เลขชุดในตารางเข้าอยู่เนาะ มา 59 บน แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วิ่งรูดมา 5 นะคะ หลักร้อยก็หลุดเนาะ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 9 เมษายน 2568 กันเลยเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดของสุดใจพารวยนะคะ ให้มาเด่นที่ 8 รอง 4 ชุดวินมี 4 5 6 4 8 1 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 44 54 64 48 58 68 41 51 61 เน้นให้ที่ 48 58 68 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 2 คู่ก็คือ 658 แล้วก็ 168 เน้นให้ที่ 168 นะคะ สุดใจพารวยวันนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้ว ชุดวินเข้านะคะ FC ถ้าเลขอยู่ในชุดวินก็เข้าอยู่เนาะ มา 59 บน ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็ติด 9 นะคะ เข้า 9 ล่างเนาะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 4 ชุดวินมี 4 5 6 4 8 1 แล้วก็ชุด 2 ตัวจะมี 44 54 64 48 58 68 41 51 61 เน้นที่ 48 58 และ 68 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 658 แล้วก็ 168 เน้นที่ 168 ค่ะ มาต่อที่ของลุงโชคดี สำหรับของลุงโชคดีงวดนี้เลขในตารางมี 0972546 นะคะ วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 2 รอง 9 เนาะ จับคู่ให้มี 65 64 92 62 74 24 94 72 นะคะ ก็ชุดกันมี 75 54 และ 69 เน้นวงกลมให้มี 65 64 92 74 และ 24 ส่วนหลักร้อยมี 9 2 6 4 เน้นให้ที่ 2 กับ 9 นะคะ หลักร้อย ชุด 3 ตัวบนจับคู่ให้ 5 คู่นะคะ 264 265 965 964 และ 274 ก็ส่วนชุด 4 ตัวมี 9264 นะคะ มี 9264 ค่ะ อันนี้เป็นของลุงโชคดีวันนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้วลุงให้มา เลขในตารางเข้าอยู่นะคะ 59 บน วิ่งรูดก็เข้าที่ตัวรอง 5 นะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้ให้เลขในตารางมามี 0 9 7 2 5 4 6 วิ่งรูดเด่น 2 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 65 64 92 74 24 ชุดรอง 62 94 72 กัน 75 54 69 หลักร้อยมี 2 9 6 4 เน้นที่ 2 กับ 9 ชุด 3 ตัวบน 264 265 965 964 และ 274 ชุด 4 ตัวมี 1 คู่ 9264 นั่นเองนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็ลุงโชคดีกันก่อนเด้อจ้าเนาะ อันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะของลุงโชคดีแล้วก็ของสุดใจพารวย มื้อนี้ขาดไปของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นยังบ่เห็นอ่านไลน์เลยเนาะค่ะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ อ่ะ ไปต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้อาจารย์ไสวให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูด 6 วิ่งรูดบ่ให้นะคะ เพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะ มี 68 64 67 98 94 97 58 54 57 และ 95 กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลมี 55 88 และ 66 นะคะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วของอาจารย์ไสวเข้าชุดแรกเลยนะคะ 81 ตรงๆ เข้าล่างนะคะ ส่วนงวดนี้จับคู่ให้มา 68 64 67 98 94 97 58 54 57 และ 95 ชุดกันเบิ้ลมี 55 88 และ 66 นะคะ อ่ะ มาเอาของตาปากน้ำโพกันต่อเลย งวดนี้ตาให้วิ่งรูดบนล่างลาวพัฒนามา 5 กับ 6 โอ้ ขอโทษ 5 กับ 8 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 93 โอ้ย ชุด 3 ตัวบนมี 308 ชุด 2 ตัวมี 30 38 08 59 52 89 และ 82 เนาะ อันนี้เป็นของตาปากน้ำโพนั่นเอง ส่วนงวดที่แล้วของตาวิ่งรูดมาที่ 9 บน แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้ตาให้วิ่งรูด 5 กับ 8 ชุด 3 ตัวบนมี 308 นะคะ เม็ดเดียว ชุด 2 ตัวมี 30 38 08 59 52 89 และ 82 นะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ โอเคนะคะ FC ไปต่อค่ะ ของเขาฝากมา ลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 กับ 8 เนาะ ชุด 3 ตัวบนมี 872 783 ชุด 2 ตัวมี 72 82 73 83 นั่นเองค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูด 0 กับ 1 1 มาล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้วิ่งรูด 7 กับ 8 ชุด 3 ตัวบนมี 872 783 ชุด 2 ตัว 72 82 73 แล้วก็ 82 นะคะ มาเบิ่งของหลวงตางวดนี้วิ่งรูด 1 เม็ดเดียวก็คือ 15 กับ 16 นะคะ ของหลวงตางวดนี้ 1 ตัวเดียว ส่วนงวดที่แล้วให้มา 3 ตัวเดียวบ่เข้านะคะ หลุดค่ะเนาะ งวดนี้ให้ 1 ตัวเดียวมา จับคู่มาให้สองคู่เหมือนเดิม 15 กับ 16 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของหลวงตาและเขาฝากมานะคะ อ่ะ โอเคเนาะ ไปต่อค่ะ แอดมารวยวันนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่างเด่น 4 รอง 5 ชุด 2 ตัวมี 41 51 42 52 40 50 46 56 47 และ 57 นะคะ แอดมารวยเน้นที่ 41 กับ 46 เนาะ ส่วนงวดที่แล้วเด่น 9 รอง 0 มาตัวเด่นนะคะ 9 มาบน แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้เด่นที่ 4 รอง 5 จับคู่ให้ 41 51 42 52 40 50 46 56 47 57 เน้นวงกลมให้ 41 กับ 46 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางแอดมารวยเนาะ เฮามาต่อของแม่ลิ้วพารวยค่ะ สำหรับแนวทางของแม่ลิ้วพารวยวันนี้ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 4 กับ 9 บนล่าง เลขชุดวินมี 2 4 5 6 8 9 นะคะ ชุดเน้น 2 ตัวมี 21 41 42 45 94 ชุดรองมี 90 50 47 39 และ 89 เนาะ มีชุด 3 ตัวมาฝาก 3 คู่ก็คือ 421 942 แล้วก็ 794 เนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่ลิ้วนะคะ ส่วนงวดที่แล้วเลขเข้าอยู่ที่ชุด 3 ตัวนะคะ ก็คือ 185 ตัดเล่นก็จะได้ 81 นั่นเองนะคะ FC ส่วนงวดนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 4 กับ 9 จับชุดวินมี 2 4 5 6 8 9 ชุดเน้น 2 ตัวมี 21 41 42 45 94 ชุดรอง 90 50 47 แล้วก็ 39 89 ชุด 3 ตัวบนมี 421 942 แล้วก็ 794 นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ FC ได้กันหรือยัง ไปต่อค่ะ มาต่อของพ่อช่างคม พ่อช่างคมงวดนี้วิ่งรูดมาเด่น 1 รอง 0 นะคะ เลขติดมี 4 5 6 เนาะ จับคู่ให้มี 04 05 06 14 15 16 ชุด 3 ตัวบนมี 714 แล้วก็ 605 ชุด 2 ตัวก็จะเน้นที่ 14 กับ 15 ชุด 3 ตัวเน้นที่ 714 นั่นเองค่ะ ส่วนกันเบิ้ลจะมี 00 กับ 11 เด้อค่ะเนาะ ถ้าเบิ้ลเนาะ กันเบิ้ลมี 00 กับ 11 ค่ะ พ่อช่างคมงวดนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูด 6 กับ 7 หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ งวดนี้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 เลขติดมี 4 5 6 เนาะ แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 04 05 06 14 15 16 เน้นที่ 14 กับ 15 ชุด 3 ตัวบนมี 714 กับ 605 เน้นที่ 714 ชุดกันเบิ้ล กันเบิ้ลก็จะมี 00 กับ 11 นั่นเองค่ะเนาะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ สำหรับลาวพัฒนาของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ ก็ให้วิ่งรูดมา 6 กับ 7 บนล่างนะคะ วิ่งรูด 6 กับ 7 บนล่างเนาะ จับคู่ 62 64 72 และ 74 นะคะ FC ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วหลุดนะคะ FC บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ พ่อหมอดูเลขเด็ดฝากบอกว่ารอรัฐบาลไทยรอฟันโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนวันหวยออก 1 วันนะคะ FC เนาะ แล้วก็เช้าวันหวยออกเพิ่นจะย้ำมาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวเลยเหมือนงวดที่ก่อนๆ สองงวดที่ผ่านมานะคะ เนาะ ลาวงวดนี้ก่อน งานลาววันนี้ก่อนนะคะ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 นะคะ จับคู่ 62 64 72 และ 74 อย่าลืมเอาตัวประกบ อย่าลืมเอาตัววิ่งตัวรูดไปประกบเล่นกันเด้อนะ 6776 นะคะ FC มื้อนั้นกะเพิ่นให้ 4 กับ 5 มานำกันเนาะ 4554 นั่นเองเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ คำแพงก็ได้ ย่างไปย่างมาอยู่ลูกก็ได้ เอ้ย เว้ายากแท้น้อ บ่อยู่ซื่อๆ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนานะคะ ส่วนผู้ใดเนาะที่อยากจะซิมรสชาติร้านส้มตำใหม่นะคะ ตำไทย ตำลาว ตำมั่ว ตำซั่วนะคะ ก็ขอให้จิ้มไปได้เลยค่ะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เนาะ ผู้ใดอยากจะลองร้านใหม่เนาะ แล้วก็ให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ บ้านนี้อร่อยแซ่บนัวนะคะ เนาะ ฝากด้วยค่ะ ร้านส้มตำเราเนาะ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย คำแพง อย่าเดินไปเดินมา แม่ทำงานอยู่ แม่ปวดหัว ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ FC อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ